สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มนรเศรษฐ์ใน Drawing Talk เรื่องเล่าคนเขียนแบบผู้ออกแบบเรื่องราวของแบบงานเครื่องกลที่น่าสนใจ นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็น episode แรกนะครับที่เราจะมาคุยกัน ตอนแรกก็ผมก็เลือกอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน ว่าจะเอาอะไรมาเป็น episode แรกประเดิม นะครับใน วิดีโอ content นะครับเรื่องของตัวแบบงานนะครับตั้งแต่ basic ไปจนถึง advance เลย นะครับตอนแรกว่าจะเอาแบบเรื่องยากๆนะครับหลังๆกลับมาคิดเอาเรื่องง่ายๆนี่แหละนะครับพอจุดเริ่มต้นของ Drawing เนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็จะเริ่มต้น ที่กระดาษเขียนแบบ นะฮะวันนี้ผมก็เลยจะมา พูดคุยนะครับเล่าเรื่องราวสบายๆนะครับเป็นเรื่องของความไม่ลับของกระดาษเขียนแบบ นะครับตัวกระดาษเขียนแบบเนี่ยที่เราใช้กัน ตามมาตรฐานเนี่ยนะครับในการเขียนแบบเครื่องกลเนี่ยก็จะอยู่ในซีรีส์ A ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหนึ่งหก นะครับซึ่งขนาดใหญ่สุดตามมาตรฐานก็คือขนาด เอ ศูนย์ นะครับ ความลับของมันคืออะไรนะครับตอนนี้กลายเป็นความไม่ลับแล้วเนาะความลับของมันคืออะไรความลับก็คือกระดาษ เอ ศูนย์ เนี่ยนะครับจะมีพื้นที่ใช้งานเนี่ยหนึ่งตารางเมตร นะครับแล้วก็มีสัดส่วนด้านสั้นต่อด้านยาวเป็นหนึ่งต่อรูทสองนะครับด้านสั้นหนึ่งหน่วย ด้านยาว หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ หน่วย นะครับซึ่ง คนออกแบบกระดาษเนี่ยสำหรับเขียนแบบเนี่ยเขาก็มีเหตุผล นะครับว่าทำไมถึงออกแบบด้านสั้นต่อด้านยาวเนี่ยเป็นหนึ่งต่อรูทสอง นะครับสำหรับขนาดของกระดาษ เอ ศูนย์ เนี่ยนะครับพื้นที่หนึ่งตารางเมตรก็คือหนึ่งล้านตารางมิลลิเมตรนะครับเมื่อเทียบสัดส่วนออกมาแล้วหนึ่งต่อรูทสองเนี่ยด้านสั้นต่อด้านยาวเนี่ยก็จะได้ขนาดของกระดาษด้านสั้นเท่ากับแปดร้อยสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับส่วนด้านยาวก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ามิลลิเมตร นะครับสำหรับกระดาษ เอ สี่ ที่เราใช้กันก็สองร้อยสิบคูณสอง เก้าสิบสี่ นะนะนี่คือ กระดาษในซีรีส์ A นะครับ ความลับอันแรกก็คือเรามองเป็นพื้นที่ใช้งาน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามองไม่ได้มองตัว กว้างยาวนะครับมองพื้นที่ใช้งาน นะครับถัดไปก็คือตัวกระดาษ เอ ศูนย์ เนี่ยนะครับสามารถที่จะแบ่งครึ่งเนี่ยออกเป็น เอ หนึ่ง ได้สองชิ้นนะครับใช้กรรไกรตัดครึ่งเลย นะฮะ เพราะฉะนั้น เอ ศูนย์ แบ่งครึ่งได้ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง แบ่งครึ่งก็ได้ เอ สอง เอ สอง แบ่งครึ่งก็ได้ เอ สาม นะครับ เอ สาม แบ่งครึ่งก็ได้ เอ สี่ นะครับทบกันไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นในมาตรฐานของการเขียนแบบเนี่ยขนาดของกระดาษเล็กสุดเนี่ยที่เรายอมรับได้ก็คือกระดาษ เอ สี่ นะครับที่เราปริ้นบนเครื่องปริ้นทั่วๆไป นะฮะ การแบ่งโดยการตัดครึ่งเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำให้เราใช้กระดาษได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ เราลองมาดู เอ ศูนย์ ขนาดของกระดาษเนี่ยนะครับ สัดส่วนด้านสั้นต่อด้านยาวเนี่ยเป็น หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ ถ้าเราตัดครึ่งด้านยาว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือด้านสั้นก็จะมีสัดส่วนเหลือเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ส่วน ใช่ไหม ด้านยาวยังคงเป็น หนึ่ง ส่วนเท่าเดิมไม่เทียบกับกระดาษ เอ ศูนย์ นะครับ คราวนี้ความลับของมันคือยังไงระหว่างกระดาษ เอ ศูนย์ กับกระดาษ เอ หนึ่ง ลองคลิกด้านดู ให้มันอยู่ใน แนวเดียวกัน นะฮะ แล้วก็ปรับค่า นิดหนึ่งให้มันมีสัดส่วนที่เท่ากัน อ่า ผมปรับด้านสั้นของกระดาษ เอ หนึ่ง นะ ให้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นด้านสั้นด้านยาวเนี่ยก็ต้องหารด้วย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ ด้านยาว หนึ่ง หาร ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ส่วนด้านสั้น จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด หาร จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด แน่นอนครับ หนึ่ง ส่วน นะครับ นี่คือความไม่ลับของกระดาษเขียนแบบ ไม่ว่าจะเป็น เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม สัดส่วนด้านสั้นกับด้านยาวจะมีค่าเท่ากัน นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้การเขียนแบบเครื่องกลเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะปริ้น แบบงานเนี่ยบนกระดาษไซส์ไหน สัดส่วนของภาพก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ รูที่เห็นว่ากลมเนี่ยมันก็กลมเหมือนเดิม เพราะสัดส่วนกว้างยาวเนี่ยเท่ากันนะครับ ไม่ไปย่อส่วนหนึ่งขยายอีกส่วนหนึ่ง นะฮะ เราสามารถจะเขียนแบบบนกระดาษ เอ สาม ปริ้นบน เอ สี่ ก็ได้ หรือเขียนแบบบนกระดาษ เอ สี่ ปริ้นบน เอ สาม ก็ได้ โดยที่สัดส่วนของภาพยังคงเหมือนเดิม นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าง่ายๆสบายๆนะครับของ episode แรก นะฮะ ก็พบกันใหม่ นะครับใน episode หน้านะครับ ลองลุ้นกันดูว่า episode หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับ คงไม่ใช่เรื่องราวที่ยากซับซ้อน นะครับ ก็จะเป็นเกริ่นนำเรื่องของการเขียนแบบอ่านแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนจะเข้า เรื่องยากๆทีหลังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ พบกันใหม่ใน episode หน้า ขอบคุณครับ